นะมั่นใจนะมั่นใจนะ ตื่นนะใครยังไม่ตื่นตื่นนะ
โอเคขออีกอย่างหนึ่งขออีกอย่างหนึ่งนะคือมึงตื่นแล้วมึงเข้าไปรวมกรุ๊ปกลางไม่ต้องวิ่งข้างหน้าเล่นนะรวมกรุ๊ปกลางให้แน่นที่สุดนะแค่นั้นเอง
คริสเตียโนโรนัลโด
บอสบอสบอสเป็นไงบอส
เล็กเล็กช่วย
ส้มพี่บอลส้มหมด
ตรงขึ้นมาเลยตรงขึ้นมาเลย
ได้พี่ได้
ตรงขึ้นมาเลย
นะปัดเกาะปัดเกาะปัดเกาะ
เราอยู่ฝั่งซ้ายนะอยู่ฝั่งเฮ้ยเลิกเลยสาระที่เฮียมี่มึงอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดกูเรียกพูดอะไรที่มีเป็นเรื่องไม่พูดนะมึงอ่ะ พูดแต่อะไรปัญญาอ่อนพอเวลามีเรื่องไม่พูดเฮียอะไรเลย
มาฟังตามฟังตามนะฟังตามนะในวงไฟอย่าหายนะเสียงอ่ะ
ใส่ช่องนะ
หาเพื่อจึกหาเพื่อจึกพี่อยู่ไหนเนี่ย
มารวมกันหัวสะพานตรงขึ้นมาเรื่อยๆตรงขึ้นมาเรื่อยๆตามมากู
ลง
ตรงขึ้นมาเรื่อยๆตรงขึ้นมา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 
มีดอย่าเล่น1-1นะพี่พยายามเรียกเพื่อนมายัดนะถ้าเกิดเจอหนึ่ง
ภาพมันไม่ค่อยชัดเลยว่ะคนดูพอไม่ได้ลงรีเชด
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงฟังกูดีๆนะใครที่อยู่เลนแยกอ่ะ มึงชนไปเลยมึงชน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 มึงฟังมึงชนทะลุไปถึงบอลส้มทะลุมาถึงบอลส้มทะลุมาทะลุมามึงทะลุมาได้มึงทะลุมามึงทะลุมา ทะลุมาเฮ้ยเงียบไหมทะลุกูบอกว่าอะไรทะลุมา
บ้านมันไม่ได้บ้านมัน
ทะลุขึ้นมาค่อยๆเล่นใครที่อยู่เลนแยกระวังค่อยๆเล่นทะลุขึ้นมาทะลุขึ้นมาเลยทะลุขึ้นมาแล้วพอทะลุขึ้นมาแล้วค่อยๆมันจะมีตัวหลุดมันจะมีตัวหลุดอยู่แล้วปืนยัดไปปืนยัดไปไอ้ไปวาง EMP หลังไปเราที่เรามาไอ้ติ่มมึงไปวาง EMP หลังไปที่เราขับมาไปวางลงบอลส้มนะฟังกูรวมแล้วลงเลยถ้ารวมได้แล้วลงรวมแล้วลงรวมแล้วลง
เปิดก่อนได้พูดเว้ยเปิดก่อนได้พูดเว้ย
กลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้
ไม้ไม่ต้องลงไม้ไม่ต้องลงตรงนี้ไม้ไม่ต้องลง
เอาเพื่อนเยอะเอาเพื่อนเยอะเว้ย
ตายควาย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไม่ใช่เล่นควาย
ตายตายตาย
เล่นเสียเติร์ดเล่นเสียเติร์ดเล่นเสียกูเล่นเสียเติร์ดเล่นเสียเติร์ดเพื่อนเล่นเสียเติร์ดเล่นเสียเติร์ด
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเว้ยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยดับเบิลเฮดเจ็บไปไหนเว้ยงอหมองอหมองอหมอเจ็บไปไหนอะเฮ้ย
เดี๋ยวไปเล่นประกาศเดี๋ยวเล่นประกาศ
แล้วงอมจัดเลยดิเพชรงอมแล้วเหรอดิเพชรงอมหมองอม
เอาศพไปพี่โลหะศพไปพี่โลหะศพไปพี่โลหะศพไป
ไม่ไอแปดมันไอแปดมัน
กูอะไรกระจอกไอ้สัส
สวยมากไอ้ยังโง่
ฟาไปฟาไปดึงศพมาพี่รอถีบให้ผมรอถีบให้ผมรอถีบให้หน่อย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 
เดี๋ยวมาโดนดึงออกเดี๋ยว เดี๋ยว ดึงศพเพื่อนดึงศพไอ้บอลเลน ดึงศพไอ้บอลเลนดึงศพ
กักเพื่อนกักศพกัก
มึงดึงศพบอลเลนงอชุบบอลเลน
ไอ้เหี้ยไม่รู้จะไปกักไหนเลยว่ะหาบ้านไม่มีเลยอ่ะ
ไหวเฮียไหวไหวเฮียไหวเฮีย
มีด
ไอ้ลิสเอา ไอลิสไปเล่นกับเพื่อนไอลิสไปหาเพื่อนถ้าเล่นไม่ได้ไม่ชัวร์ไปเล่นกับเพื่อนลิส
เชียร์มึงช่วยเพื่อนด้วย
พอพี่เล่นตัวยืนเล่นตัวยืนไปเล่นตัวยืนไปเล่นตัวยืน
มันสั่นอีกแล้ว
เพื่อน เฮ้ยดันไปหลังบอลลูนนี้ดันไปหลังบอลลูน
ทำดิโดนสัตว์
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
มา
เฮียเฮียกระจอก
เดี๋ยวผมทีบให้
เสียงอย่าหายนะมันเสียงอย่าหายเอาเพื่อนด้วย
ไปไหนโง่
สวย
โง่ไปไหนโง่
เพื่อน reset เพื่อนแต่มันเฮดฟังกู reset
อยู่ร้านลงไว้อยู่ร้านลงไว้
ไปหลังกูเข้าหลังกูเข้าช่วยกูด้วย
มึงยันมาเร็วเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวตายแล้ว
ผมหน่อย
เฮ้ยมึงตามเพื่อนไปตรงกงไงป้าเห็นตัวเอง
ปืนมันหลังไฟข้างบน
ไม่เล่นด้วยกันก่อนมึงเล่นด้วยกันก่อน
ซ้ายมือซ้ายมือ
ปิดมันให้หมดดิปิดมันให้หมดดิ
ย้ายศพดิมึงย้ายศพดิมึงย้ายศพดิ ปืนระวังปืนระวัง มึงย้ายศพมึงย้ายศพฟังกูย้ายศพ ย้ายศพ สวยมาก
เอาศพไปกลาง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 
นี่กักนี่
ตัดตรงนี้ดิ
มีเมาส์มีเมาส์ไว้ตรงกลางมีเมาส์ เอามาไว้ตรงกลางนี้เอามาไว้ตรงกลางนี้กลับลงมาลงมาแล้วมาเฝ้ากับกู เห็นไหมเห็นไหมมันมาตัวนึง
ปิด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  เฮ้ยมึงไม่มีอะไรทำมึงเอาศพมันไปทิ้งดิมึงอย่าไปแย่งกันเล่นดิ
มึงย้ายศพไปเรื่อยๆสิมึงย้ายศพไปเรื่อย
ทำอะไรไม่ได้แล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
ๆสวยมาก เอาศพกลับมาตรงกลาง โหลเพื่อนได้ยินกูไหมได้ยินกูไหมโหลโหลโหลได้ยินกูไหมมาหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยฝั่งนี้หน่อย ไปไหนหมดวะ รถ
ไอ้เหี้ยนี่ตัวเสียงดังเหรอ
เฮ้ยใจเย็น
ตลก
ไข่แตกแล้วเว้ย
ไม่ออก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 ไม่
ร้องดิร้องดิ
ยัดเลยยัดเลยยัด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 
30
มาช่วยยัดหน่อยมาช่วยยัดหน่อย
30
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องห่วงลูกมึงเก่งแตกมึงเก่งแตกแน่มึงไม่ต้องห่วงเลยสัตว์มึงไม่ต้องห่วงมึงแตกแน่มึงแตกแน่มึงไม่ต้องห่วงมึงไม่ต้องห่วง
ผมไม่ตีแล้วครับผมอยากยุบแก๊งผมไม่ตีแล้วครับผมอยากยุบแก๊ง
กูก็ไม่ได้กลัวมึงนะไอ้ควาย
ผมไม่ตีแล้วครับผมอยากยุบแก๊งครับผมอยากยุบแก๊งครับ
ไม่ได้กลัวมึงนะกูจะบอกให้นะมึงเหี้ยแก๊งขยะไอ้ควายใต้ตีนไอ้เหี้ยขยะ
จีนไม่ชุบเพื่อนล่ะ
ควาย
แค่นั้นแหละสัส
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือซื้ออะไรกับคมแฝกเมียมึงสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย